อันนี้เราจะมาแนะนำตัว USB Wi-Fi ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในกันก่อน นี่คู่มือ และตัวเครื่องนะครับ ก็ดูแข็งแรงเรียบร้อยดีนะครับ ขั้นแรกก็ เปิดฝามันมาก่อน ตัวนี้จะเป็นเสียบกับพวก แหล่งกำเนิดไฟนะครับ หรือว่าเสียบกับคอมพิวเตอร์โดยตรงก็ได้นะครับ อันนี้เราจะใช้เป็น power bank แล้วก็ดูวิธีการใส่ซิมนะครับ เปิดฝาด้านหลังนะครับ ดันขึ้นไป ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ซิม ก็จะใช้เป็นถาดใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ คว่ำหน้าลงไป นี่แค่นี้เรียบร้อย ปิดฝา แล้วก็เสียบกับ power bank แล้วก็รอเครื่องมันทำงานสักแป๊บนะครับ แล้วก็รหัสเริ่มต้นนะครับ เรามาดูด้านหลังนี้ได้ รหัสเริ่มต้นของเครื่องนี้ก็คือ 1 ถึง 0 นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ Wi-Fi key นี่นะครับ อันนี้คือชื่อเริ่มต้น รอดูเครื่องทำงาน พอเครื่องมันทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นสัญญาณมาเป็นถ้าเป็นสีเขียวอย่างนี้คือใช้งานได้ปกตินะครับ เราจะมาต่อกัน แล้วก็ นี่นะครับคือ ชื่อมันนะครับ นี่คือเชื่อมต่อแล้ว รหัสเริ่มต้นก็ มันจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ เริ่มต้นคือ 1 ถึง 0 นะครับ แล้วก็มาลอง ใช้งานกัน
Lovely weather we're having. Come here, let's listen to music. We can split the earbuds.
อะไรพวกนี้จะน้อยกว่า
ใช้งานได้ปกตินะครับ
มื้อนี้หน่องแม็กของเรากินหมู
สำหรับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เราก็ตอนแรกเราก็ต้อง connect กับตัว ปอร์ตสัญญาณ Wi-Fi ก่อนนะครับ USB Wi-Fi ก่อน แล้วเราก็จะมาพิมพ์ตัว IP address ของมันนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ 192.168.100.1 นะครับ พิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับ 92.168.100 0.1 มันจะเข้ามา ตรงนี้นะครับ ให้พิมพ์คำว่า admin นะครับ อันนี้เป็นเปลี่ยนภาษาที่เป็นภาษาก่อน เป็นอังกฤษ โอเค แล้วก็พิมพ์ password คำว่า admin ตามข้างบนนี้เลยนะครับ admin ไป อันนี้ไม่ต้องนะครับ ก็จะมาเป็นภาษาจีนอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นอังกฤษ เป็นตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่า ตอนนี้มีเครื่องที่ connect อยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ชื่อ แล้วต่อมาเปลี่ยนรหัสมาที่ Wi-Fi setting แล้วก็มันก็จะมีตรงนี้นะครับ password นี้เรามาพิมพ์เปลี่ยนได้ตรงนี้เลยนะครับ ชื่อก็เปลี่ยนได้นะครับ ชื่อก็เปลี่ยนตรงนี้ Wi-Fi SSID นี้นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จ กดตรงนี้นะครับ Submit แค่นี้นะครับ แล้วเครื่องมันก็จะรีสตาร์ท แล้วรหัสผ่านเราก็จะเปลี่ยน